สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ทุกผู้ทุกคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวเหนือใต้อีสานจ้า ต่างประเทศก็ยุโรปเอเชีย สหรัฐนำเด้อจ้า พี่น้องค่ะ ฝนตกพุ้นนะค่ะ พุ้นนะ อันนั้นป่าเหมือนเพิ่นสิปลูกมันค่ะเพื่อนๆ เพิ่นสิปลูกมัน พุ้น พุ้นน่ะ เพิ่นพากันนั่งเด็ดกองมันอยู่นี่ค่ะ อันนี้ล่ะแบบบ้านๆ เฮาชีวิตแบบบ้านๆ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน พุ้นน่ะค่ะ ลำมันเพิ่น โอ้ย จังซี่ล่ะเนาะค่ะ ข้างบ้านยายเอริสเด้อค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ เพิ่นก็นั่งเซาอยู่ฮ่มนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็มีฮ่มมีกองมัน มีฮ่มต้นโพธิ์ อันนี้ต้นโพธิ์หนา เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร พุ้นน่ะพี่น้องค่ะ ต้นโพธิ์เพิ่นล้มงามบ่ ระยิบระยับเนาะค่ะ นี่ต้นโพธิ์ โอ้ เย็นสบาย ต้นโพธิ์เพิ่นเย็นสบายค่ะเพื่อนๆ พุ้นน่ะ ต้นโพธิ์ปลิวไสวชูช่อไสวเลยเพื่อนๆ ค่ะ เพิ่นก็อยู่ใต้ต้นโพธิ์นี่แหละ สมัยก่อนพ่อแม่เฮาก็อยู่จังซี่แหละเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ ฝนตกมาแฮงแล้ว เพิ่นสิไปอยู่ไส เพิ่นก็อยู่หั่น มีร่มอยู่ค่ะ มีร่ม มีเถียงนา อันนั้นเพิ่นก็ปรับที่ไว้แล้วค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ปรับที่ไว้ ลมพร้อม ลมหนาวพร้อม ลมหนาว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลมหนาวแฮง ฝนตกแฮง เพิ่นก็ยังอยู่หม่องนั่นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็มีฮ่มมีเงาอยู่ มีอิหยังเฮ็ดอยู่ โอ้ย ต้นโพธิ์จะแม่นงามหลายเนาะค่ะ เพื่อนๆ เหลี่ยมยุบยุบยับยับอยู่ค่ะ ต้นโพธิ์เทิงลมเทิงฝน อันนี้ธรรมชาติข้างบ้านยายเอริสเด้อ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ก็จะแม่นมีบุญมีคุณหลายเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่รอบบ้านยายเอริสเลย นี่ก็หัวเฮงมั่งมีสีสุขเนาะค่ะ บ่ว่าสิมีอิหยังจั่งใด ต้นไม้ใหญ่อยู่รอบบ้านก็คือเป็นร่มเงาเฮ็ดให้เย็นสบายเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ นกหนูนกกาอิหยังเพิ่นก็ได้มาอาศัย คือกระรอกอาศัยอยู่เทิงต้นบักม่วงยายเอริสนี่ล่ะ สองหางสามหาง ตกหนักมาเรื่อยๆ ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ตกหนักมาเรื่อยๆ พอดีเพิ่นไถสิปลูกมันเลยบ่ได้ใส่น้ำพอดี ฝนตกใส่จะแม่นดีคักดีแน่เนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ฝนตกใส่จะแม่นดีคักดีแน่ นั่นล่ะค่ะ อยู่ใต้นั่นล่ะ โอ้ย ปลูกมันพอดีเลย ฝนตกมาเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ ที่รับชมรับฟัง นี่ค่ะ ฝนตกปรอยๆ เนาะค่ะ ก็คือฮำหางประทีป บ้านเฮาเพิ่นสิว่าฮำหางประทีปเนาะค่ะ เพื่อนๆ ฮำหางประทีปค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ